อ่ะคราวนี้กลับมาบ้านหลังนี้ สิ่งแรกที่เจอผู้ชายตัวใหญ่
ค่ะ
ผู้ชายตัวใหญ่ผิวขาวที่คุณเห็นอันนี้คือใคร
คือพอหนูเห็นว่าท่านได้อยู่ในห้องของคุณแม่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ต่อให้ว่าจะมีพลังงานออร่าที่เป็นสีดำอ่ะ
อืม
หนูว่าเป็นลักษณะของความโกรธหรือความว่าผิดครูนั่นแหละ หนูว่าเป็นครูบาอาจารย์ของคุณแม่เอง
อือฮึ อืมนั่นก็คืออย่างที่คุณออฟพูดในในเรื่องของศาสตร์
อ่า
สิ่งที่คุณออฟรู้จักก็คือ
ใช่ ปัญจมุขีเรียกว่าอย่างนั้น
ปัญจมุขี
ใช่ซึ่งพระศิวะเนี่ยก็มีปางปางหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าพระสทาศิวะเนาะที่เป็นปัญจมุขีเป็นประธานแห่งปัญจมุขีก็คือมีห้าเศียรเหมือนกัน
อืม อือฮึ อืม ครับ
อืมซึ่งของไทยเราเนี่ยของของประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือไปกราบไหว้บูชาได้ก็คือพระสทาศิวะทีนี้คือที่พี่แอร์เห็นน่ะก็คือพระศิวะค่ะคนโดยทั่วไปมักจะคิดว่าต้องแบบมาหล่อมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วองค์พระศิวะจริงๆอ่ะค่อนข้างติด
อืม
<laughs> จะใช้คำว่าไงดีค่อนข้างแบบเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
อือฮึ
คือท่านชอบอะไรท่านก็จะแต่งอย่างนั้นเช่นครั้งแรกทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดก็คือห่มนุ่งนุ่งนุ่งห่มหนังเสือเหมือนฤาษีอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ตัวเนี่ยจะขาวแต่ไม่ได้ขาวเพราะว่าพระชวีของท่านขาวนะคือขาวเพราะขี้เถ้า
อ
อืมท่านทาด้วยขี้เถ้า
ื
ถูก
ม
แต่ขี้เถ้านี้เป็นขี้เถ้าศพนะ
ต้อง อ่า
อ่าคือกำลังจะบอกว่าผู้ชายร่างใหญ่นี้คืออาจจะเป็นอาจท่าน
พลังของท่าน
เป็นพลังของท่าน
ที่ส่งมาให้เห็น
แล้วท่านกำลังทำโทษเหรอ
น่าจะเป็นการทำโทษแบบลงทันบนเบาๆก่อนอันนี้ยังไม่สุด
นี่ถึงขนาดเดินไม่ได้นะ
พอเขาเตือนคุณแม่หรือว่าให้คำใบ้คุณแม่มาเป็นเวลานานมากแล้วแต่แค่คุณแม่ไม่เอ๊ะไปถึงแค่ตรงนั้นเอง
อันนี้ผมจะบอกงี้ก่อนนะว่าท่านในเรื่องของการปกป้องช่วยเหลือคนอื่นๆก็ส่วนช่วยเหลือคนอื่นๆ
ถูกต้อง
แต่เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องของสัจจวาจาการรับบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นการที่คุณคิดว่าคุณจะเป็นล่าง
อืม
คุณต้องแลกกับหลายสิ่งหลายอย่าง
ถูกต้อง
เพราะว่าคุณกำลังจะเข้า
เอา
โรงเรียนแล้ว
อ่า
พอคุณเข้าโรงเรียนไปแล้วพอคุณทำผิดคุณต้องโดนลงโทษ
แน่นอน
นั่นคือกฎกติกาของโรงเรียน
ใช่
ถูกไหมและสิ่งสิ่งนี้ถามว่าครูดีทุกคนไหมดีกับทุกๆคนสอนทุกคนหมดแต่เมื่อคุณเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณต้องรับ
ดี ยอมรับกติกาเงื่อนไขของเขาให้ได้
กฎเงื่อนไข
ผิดครูอย่างที่บอกครับ
ครับ
โดยพื้นฐานเบสเลยคือเงิน
อืม
กับชู้สาว
เรื่องเงินกับชู้สาว
ถ้าสองเรื่องนี้คุณผิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืม
สำหรับสายสายที่แบบทางพราหมณ์ทางไทยหรืออย่างเงี้ย
อืม
บันเทิง
ซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่คุณแม่บอกไปแล้วว่ามีเรื่องเงิน
อืม
ที่พลาดโดยไม่รู้นี่คือการเตือนแค่เรื่องผิดครูผมจะใช้แค่ไม่ได้นะจริงๆเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่นะ
แล้วคือเหมือนผิดครูมันจะทำให้อะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป
อืม
ตามนั้นคือคุณแม่ได้รับคำใบ้คำเตือนมานานมากแล้วอาจจะตั้งแต่สมัยสาวๆแล้วคำเตือนสุดท้ายที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะค่ะคือตอนที่คุณแม่ฝันว่าได้แดงกับได้ส้มตอนนั้นนะ
อืม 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 อืม
อืมที่คุณแม่บอกไม่เลือกเลย
อืม
อืม
แต่อันนี้ต้องบอกว่าถือว่าดีอย่างที่คุยว่า มีเคสหนึ่งที่หาดใหญ่เป็นร่างทรงเหมือนกันรักษาคนช่วยเหลือคน
อืม อืม
วันดีคืนดีผิดเรื่องเงินทอง
อืม
เพี้ยนเลยครับติดเหล้าเมายา
อืม
ไปเลย
ถ้างั้นในเรื่องของคุณแม่เราแก้ไงคุณแอร์ในทางของคุณ
ถ้าเป็นส่วนตัวแอนนะคะ ก็ไปเน้นเรื่องการเจริญสติปัญญา
อือหือ
แอนต้องบอกว่า
แต่แม่ก็ทำอยู่นะต้องเจริญสติปัญญาในทางไหน
คนเราอ่ะมันมีหลายจริตเนาะ
อ่า
เออเราก็จะไปพิจารณาก่อน แต่ที่เห็นได้ชัดเลยคนเรามันมีโลกและธรรมคู่กัน
อืม
ทางโลกเนี่ย คนอื่นน่ะ ถ้าคุณมีความสุขจริงๆอ่ะคุณก็ต้องปฏิบัติให้ทางโลกได้เห็น ว่าคุณมีความสุขจริงๆ
อืม
นี่คือการสำเร็จทางโลก
อืม
แต่ถ้าสมมติคุณแม่ยังไม่ได้เห็น ว่าคุณแม่เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
ก็แปลว่าก็ต้องกลับไปดูว่าทางธรรมอ่ะ ได้ปฏิบัติถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่ามันคล้องจองกัน ในวันนี้ที่ทางโลกที่ทุกคนมองเห็นว่าคุณแม่ไม่ได้มีความสุข แม้กระทั่งตัวคุณแม่เองยังสงสัยในสิ่งที่คุณแม่เป็น
อืม
คุณแม่ก็ต้องพิจารณาว่าทางโลกของคุณแม่แล้วเนี่ย มันปฏิบัติถูกต้องไหม
อืม
กลับมาดูที่ทางธรรม ในเมื่อทางธรรมเนี่ย เห็นแล้วว่าที่ปฏิบัติจริตมาเนี้ยอาจจะพิจารณาบางสิ่งบางอย่างผิดไป ก็ต้องกลับไปดูว่า เราต้องเจริญสติปัญญาเนี่ยในทางธรรมอ่ะ อีกแบบหนึ่งไหม
อืม
เช่นอะ เรากำลังทำตัวรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่หรือเปล่า หรืออะไรใดๆก็แต่
อืม
เรามีความสุขในปัจจุบันหรือเปล่า เราได้วางจริง ๆ หรือเปล่า วางความทุกข์วางความสุข เราต้องการที่จะเข้านิพพานจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
ถ้าสมมติว่าเรามั่นใจในตรงนั้นแล้วอะต้องบอกเลยนะ มันจะส่งผลในทางโลกได้ชัดเจนทันทีเลย ว่าทุกคนก็จะมองเห็นว่าคุณมีความสุข
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติคุณปฏิบัติทางธรรมอะของพวกนี้มันเป็นของสูง ธรรมะเป็นของสูง ธรรมะเป็นของละเอียดละอ่อน
อืม
คุณจะอธิบายให้คนน่ะอีกร้อยพันคนให้เข้าใจว่าคุณทำธรรมะแบบเนี้ย แล้วคุณบอกคุณธรรมะที่ถูกเนี่ย มันอธิบายไม่ได้หรอก คุณกลับไปดูทางโลก
อืม
ถ้าคุณปฏิบัติทางธรรมถูกต้องแล้ว ทางโลกคุณต้องเห็นชัดเจน เพราะทุกคนน่ะ
อืม
นี่คือโลก
อืม
ถูกต้องปะ
ก็คือให้คุณแม่ไปในทาง
ไปเจริญสติปัญญา
อืมฮึ
เจริญภาวนาให้ถูกต้อง
อืม คุณออฟล่ะครับอ่า
ในแนวทางของออฟนะคะก็คืออยากให้คุณแม่ไปที่ที่หนึ่งก่อน
อ่า
เตรียมแบบไปขอขมาจะเป็นธูปแพเทียนแพหรือพวงมาลัยดอกไม้อะไรก็ได้ไม่ต้องแบบมีมากอ่ะขอแค่มีใจไปแค่นั้นพอก็คือ ที่ประดิษฐานพระสทาศิวะ
อืม
หน้าอ่าเซ็นทรัลเวิลด์
อืมฮึ
ที่คนหลายๆคนคิดว่านั่นคือพระตรีมูรติแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
องค์นั้นคือองค์พระสทาศิวะที่อยู่ข้างพระพิฆเนศอ่ะ
ข้างพระพิฆเนศ
อ่าแล้วที่แต่ก่อนเราคิดว่าไอ้เนี่ยพระตรีมูรติขอเรื่องความรัก
อ่าแล้ว พระตรีมูรติอ่ะแต่เขาเขาเขียนว่าอะไรอ่ะเขาเขียนพระตรีป่ะ
ก็นั่นแหละ ก็สุดท้ายแล้วว่านักวิชาการไทยหรือว่านักศิลปะ
อ่า
หรือนักประวัติศาสตร์โบราณคดีทั้งหลายแหล่ก็มาแย้งกันเมื่อไม่นานมานี้เองว่าสรุปแล้วเนี่ยคือพระสทาศิวะ
อืม ไม่ใช่พระตรีมูรติ
พระตรีมูรติจริงๆอยู่หน้าตึก เอ็มไพร์ ช่องนนทรี
อ่
Terminal ยี่สิบเอ็ด
ใช่ถ้าจะขอเรื่องความรักนะคะไปตึก
า
เอ็มไพร์อย่าไปเซ็นทรัล
อ่าเทอร์มินอล
อ๋อ
เวิลด์ใช่
Terminal ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมอ่
เกตเวย์
อ่า
เพราะว่าทำไมคนหนึ่งว่าท่านก็ขอเรื่องความรักไม่เห็นได้นะพระตรีมูรติเลยก็
า
อือฮึ
คุณไม่ได้ไปขอพระตรีอ่ะ
อืม
คุณไปขอพระศิวะอ่ะ
อืม
ก็ได้นะสมถะไปแค่นั้นนะ
อืมฮึอืมฮึให้คุณแม่ไปที่นั่นนะ
อืม ใช่ไปขอแบบขอขมาหรือขอโทษหรือขออะไรด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ยไปที่นั่นพาคุณแม่ไป
อ่า ครับผม อ่า
แล้วก็ต่อมาก็คือพอคุณแม่เลือกที่จะทำด้านนี้หมายถึงว่าเลือกที่จะเป็น
ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นร่างค่ะอาจจะสืบทอดวิชานี้ต่อไปคือเอาก็เห็นว่ามันเป็นวิชาที่ดีเนาะที่ได้ที่ได้ดูมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณแม่ข้อวัดปฏิบัติคุณแม่อาจจะต้องมากกว่าคนอื่นสักหน่อยนึง
อืม
สมถะธรรมดาอาจจะไม่พอแล้ว
อืม
มันจะต้องข้ามไปเป็นวิปัสสนาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่าประเด็นคือวิปัสสนามันเข้าถึงยากค่ะถ้าหลงผิดหรือว่าไปผิด เลือกครูบาอาจารย์ผิด
อืม
มันก็ลงร่องผิดหมดเลย
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างมันต้องมาจากสมถะก่อนสมถะให้ได้สติก่อน
อือฮึ
พอสติแล้วก็ไปวิปัสสนาให้มันเกิดปัญญาแค่นั้นเอง
อือฮึ มาถึงอาจารย์เต้
ครับ
คราวนี้จะมีเรื่องเสริมขึ้นมาอยู่อีก
ใช่
ก็คือคุณไปเจอกับอะไร
คือ คือระหว่างที่ดูหิ้งพระ
ครับ
นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ ต้องบอกของคุณแม่เขา
ครับ
แต่ด้วยความบังเอิญ
อืม คุณจะเอากลับบ้าน
เออแฮป
ได้เหรอ
<laughs>
นี่ผิดศีลข้อ
คือ
ได้ด้วยความบังเอิญ
สอง
ด้วยความบังเอิญ
ไปเจอ ในเรื่องของตำราด้านบน
ไปเจอตำราด้านบน และตำราเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นตำราสมุนไพร
อ่า ครับ
รักษาโรคต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกว่าคุณแม่ก็เป็นโรคต่างๆ
อ่าฮะ อืม
ที่ตำราเล่มนี้มันไขคำตอบได้ทั้งหมด
อืม
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้หยิบมาอ่าน ห่อจน เรียบร้อยเนี่ยยาถ่ายขับลมแบบโบราณยากระสาย ซึ่งมันเขาเรียกว่าเหมือนยาปากคอกอะ่ะ
อืม
คือไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในบ้าน อันนี้อย่างที่หนึ่งเดี๋ยวอันเนี้ย ให้ลองอ่านดูอันไหนที่พอจัดให้คุณแม่ได้ ลองไปร้านยาไทยโบราณนะครับเขาก็จะจัดตามนี้ให้
อืม
อันนี้อย่างที่หนึ่งสองอันเนี้ยในเมื่อคุณแม่จะทำกรรมฐานจะมีสมถะวิปัสสนาก็ตาม ก็ต้องมีครูบาอาจารย์
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระบ้านเราเลย
อืมคือ
ก็คือหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่น
ไปหลบอยู่ข้างซอกของหิ้งพระ
อือฮึ
แบบหลบหลืบเลย
อืม
ก็เลยบอกว่าอ้าวแทนที่ของที่สำคัญจะไว้เป็นประธานก็ไม่ได้ไว้
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยในเมื่อคุณแม่จะทำขึ้นข้างบนไม่ได้
อืม
ก็อันเนี้ยไว้ตรงหัวนอนคุณแม่ เวลาคุณแม่จะนั่งทำกรรมฐานให้อะไรให้นึกถึงหลวงปู่มั่น ให้นึกถึงรูปท่านนะครับคราวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสติเพื่อเจริญ
อันนี้คือ
อืม
นะครับ เป็นศรัทธาเจริญไป คราวนี้ก็อาศัยพลังครูบาอาจารย์ อันนี้เราเริ่มจะกลับเข้ามาในทางแล้ว จากที่ผิดครูนู่นนี่นั่น เริ่มกลับเข้ามาในทางเออในเมื่ออันเนี้ยเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ที่เราไหว้ แล้วก็ไม่ใช่ของใครก็ของบ้านเราเอง ส่วนคราวนี้ลูกหลานก็ให้รู้ไว้ว่าอันเนี้ยเราก็เก็บรักษาไว้
อืม
นะครับ เพราะไม่งั้นสิ่งที่น่ากลัวจากนี้ไปก็คือเกิดมีเหตุอะไรก็ตาม เดี๋ยวลูกหลานจะทิ้ง และเดี๋ยวจะกลายเป็นอาถรรพ์ใหญ่กันอีก กลายเป็นอีกเคสหนึ่งเกิดขึ้น
อืมอืม
ทีเนี้ยแค่เตยไม่เข้าใจอะค่ะว่าแล้วคัมภีร์ตรงเนี้ยถ้าหมดแม่ไปแล้วเนี่ยแม่มีลูกจริงๆมีสองแต่แม่เลี้ยงมาสี่
ครับ อ่าฮะ
ใครจะต้องเป็นคนดูแลต่อ
อ่
อือฮึ
ซึ่งเตยไม่รู้ว่าเป็นใคร
า ถ้าเอาจริงๆนะคะสืบสายเลือดดีที่สุด
ค่ะ
อืม
ถ้าสืบสายเลือดไม่ทำ ก็ในสี่คนก็ต้องมานั่งโหวตมานั่งเลือกกันเองแล้วแหละว่าฉันจะทำ อืม
อืม
แต่คราวนี้การทำไม่ได้ทำเป็นร่างนะ
ค่ะ
ใช่
คือก็บูชาไว้เ
ค่ะ
อ่า
พราะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งลูกหลานเราไปโดนของมา
ค่ะ
ไปโดนคนทำมา
ค่ะ
หรือ
อืม
คนใกล้ชิดสนิทกันโดนมาอย่างน้อยเราแก้เขาได้
อืม
เรามีครูบาอาจารย์ช่วย
เรามีตำรับ
อย่าง อย่างที่แม่เจออะค่ะ คือแม่เขาหลง หลงครู เพราะเขาคิดว่าปู่คือครูตลอด แต่จริงๆเราไม่ใช่ เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเรา
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวผมแยกเรื่องนี้ก่อนนะ
อ่าได้
คือคำว่าปู่ คืออาจารย์ที่แม่สงสัยเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่ได้ผิด
อืม
ถูก
แต่คุณแม่ดันหลุดจากปู่แล้วไปอีกทางอันนี้คือผิด
อ
ใช่ถ้ายังคงเก็บปู่ไว้อะอยู่ใน
ืม
อ่า
เวของปู่อะอาจจะไม่เป็นขนาดนี้
อืม ถูกคือการการที่หลงตรงเนี้ยคุณแม่หลงไปไม่ไม่ใช่หลงว่ามีปู่นะอ่าอันนี้อันนี้แยกแยะถูกนะ
นั่น ค่ะ
อือฮึ
อ่าโอเคประมาณนั้นอ่ะเมื่อกี้อาจารย์เต้จะเสริมเลยนะ
อืม
ก็บอกว่าในในกรณีที่เขาสงสัยว่าลูกหลานคนไหนจะได้รับหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวเราจะเห็นเองครับว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวหนูขอเอาเศียรอันนี้ไปดูแลนะขอเอาอันนั้นไป
อืมอืม
อ
ดูแลนะ
เขาเรียกเขาเรียก
ืม
เออ
ว่ามันจะมีแวว
มันจะ
อืม
มันจะมีแววของมันอยู่
มันมาเอง
อืมอืมอืม
มันมาเองส่วนตำรับตำรา
อืม
ในสมัยโบราณถ้าไม่มีใครเอาเขาก็ให้ไปถวายวัดแต่ข้อสำคัญคือห้ามฉีกเผาทำลายทิ้งน้ำ
อืม
โอเคค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีใครเอาหนูเอาเองไม่ใช่
อืม
<laughs> ไม่ใช่ผม
ห้องพี่สาว กับห้องเตยที่ว่ามีผู้ชายที่เกเรเกเร
เออ อ่า เออทำไง
เราควรจะทำยังไง
ถ้าคุณแม่กลับมาเป็นคนเดิมหมายถึงว่ากลับมามีครูบาอาจารย์อยู่ในร่องในรอย
อืม อืม
รวมกับ อะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในห้องพระ
อืม
คือจัดให้มันถูกทิศถูกทางนะ ไม่รอดอันนั้นอะ
อืม
จิบจอยมาก
อันเนี้ยเดี๋ยวผมให้อาจารย์เต้เนี่ยบอกแต่ละจุดแต่ละจุด
แก
ค่ะ
ให้หลังจากจบรายการ
ค่ะ
เนาะว่าในส่วนของห้องนี้ควรจะแก้ใช้วิธีอะไรกันวันนี้นะฮะเรื่องราวผมบอกเลยว่าดูเหมือนจะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาในแต่ละครั้งของรายการ
ลึกลับ
The Sixth Sense คนเห็นผีเนี่ยมันก็จะมีเวของแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันสอนคนในหลายลักษณะมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่ง มันก็เป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับเรา
ใช่
แล้วเราก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันแล้วช่วยเหลือไปพร้อมๆกันณวันนี้เนี่ยการช่วยเหลือในวันนี้เนี่ยอาจจะช่วยเหลือคนอีกไม่รู้อีกกี่คนที่เจอปัญหานี้และเขาไม่รู้เขาจะไปแก้ถึงใครปัญหานี้มันเกิดมาจาก ผมเจอแฮกช่องผมมีความรู้สึกเหมือนกันว่าแล้วกูจะไปแก้ที่ไหนใครจะช่วยกู ก็เหมือนกับคนที่เขาดูรายการเนี่ยฉันเจอปัญหาแบบนี้แล้วกูจะไปแก้ที่ไหนใครจะช่วยกูวันนี้แหละรายการถึงยังต้องอยู่ถึงแปดปี
ใช่
เราก็ยังจะช่วยอย่างนี้แหละช่วยคนในพื้นที่ต่างๆให้มันเกิดขึ้น วันนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเคลียร์ ประเด็นเรื่องนี้ได้เนาะในเรื่องการบูชาเรื่องของครูเรื่องการผิดครูเรื่องอะไรต่างๆนานา
เพราะบางคนบอกว่า
อืม
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยว
ครับ
แม่ทำคนเดียว
อืม
อืม
เงินที่กินทุกบาททุกสตางค์
อืม
เลือดเนื้ออะไร
ครูทั้งนั้น
นะ
ของครูหมดนะ
อ่า
ซึ่งออฟก็เชื่อว่าหลังจากดูเทปวันนี้อาจจะ
อืม
อืม
หลายผู้ชมหลายท่านน่าจะแยกออกว่าระหว่างศรัทธากับงมงายต่างกันยังไง
ครับ อ่า
อืม
อ่ะ เพราะฉะนั้นช่วยกันต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันนะครับผม
จ้ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet Monkey Direct Concrete to Go Dell
โลลิปป๊อปตัดหลิงหลิง เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต
น้ำนมข้าวโพดสติมา แบร์วอช อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับ เราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุด แต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มอบของ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสู้ๆนะครับ
<laughs> มอบของ คืนของ